สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ข้อมูลที่ส่งไปที่กรมศุลเนี่ยจะต้องส่งไปที่กรมการค้าต่างประเทศส่งไปที่กรมปศุสัตว์ส่งไปที่กรมประมงนะครับเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วพบว่า หนึ่งสินค้านะฮะโฟลว์ก็จะไปแบบหนึ่งอีกสินค้าหนึ่งโฟลว์ก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วเราลองพูดถึงสินค้าซึ่งมีหลากหลายประเภทมากดังนั้นเนี่ยถ้ายังให้เป็นระบบกระดาษอยู่เนี่ยคือคนที่รับกรรมก็คือผู้ผู้ประกอบการนั่นเองดังนั้นถ้าเราสามารถรวมตรงนี้โดยใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งมันมีความสามารถในการที่จะประมวลผลได้เร็วกว่าคนเนี่ยมันก็น่าจะช่วยงานของ เอ่อ งานของของทางกรมเหล่านี้ให้ได้นะครับมีการประเมินว่าการที่เราไปทำ เอฟ ที เอ กับหลายๆประเทศเนี่ยในนั้นเขียนเลยนะฮะอย่างที่กรณีของออสเตรเลียนะฮะถ้าท่านไปดูข้อมูลที่อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะบอกว่าหนึ่งในสิ่งที่เราทำ เอฟ ที เอ กับออสเตรเลียคือจะต้องทำไอ้ paperless trading ให้ได้ นะครับคือส่วนระยะเวลาจะทำเมื่อไหร่นั้นคงต้องเป็นเรื่องของคณะทำงานที่ต้องคุยกันนะแต่สุดท้ายถูกเขาหวังว่าสินค้าที่เราส่งมาที่ออสเตรเลียกับสินค้าที่ออสเตรเลียส่งมาที่ไทยเนี่ยสุดท้ายมันต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับไอ้ ไอ้โปรโตคอลหรือรูปแบบพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเขาไม่อยากจะให้เป็นกระดาษเลยนะสุดท้ายก็จะเป็นเป็น paperless trading ให้ได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็น concept ของตัว National Single Window อย่างที่ผมเรียนแล้วคือจะมีตัวกลางตัวหนึ่งนะฮะที่จะรับ การป้อนข้อมูลของผู้ประกอบการนะครับแล้วระบบมันก็จะไปแจกข้อมูลให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมเรียนกรณีของไอ้ เปิดร้านอาหาร นะครับส่งไปที่เว็บตรงหน้าเว็บที่เดียวแล้วมันส่งต่อไปให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เห็นว่า นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้กรมศุลนะครับ เเขาคิดกันถึงว่าแม้กระทั่งเรื่อง payment gateway เนี่ยก็ต้องลิงก์ไปที่ทางธนาคารด้วยนะคือคิดครบวงจรเลยไม่ใช่แค่ ส่ง ส่งเอ่อเอกสารให้จากภาครัฐเสร็จตอนจ่ายเงินท่านจะต้องไปเดินไปจ่ายเงินที่แบงก์เองเนี่ยคงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันจะมองเป็นภาพรวมหมดเลยนะครับในการทำตัว National Single Window ตรงนี้นะครับ